สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ vip วันนี้ลาวกาชาดก็เข้าวิ่งโลดนะน่าจะเข้าทั้งสองตัวนะครับ ส่วนดาวโจนส์ก็ เข้าที่เลขสามเนาะ นะครับแล้วก็ตัวเจาะด้วยสามหก ตัวเจาะเนาะตัวเจาะสามหกหกสามนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ก็มาตามกันต่อในวันที่ ยี่สิบ เดือนสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับก็นำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น ก็จากศูนย์ถึงเก้านะครับก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาตามกันต่อเลยเนาะสำหรับ ลาวกาชาด เรามาดูเลขเด่นนะครับผมให้เลขเด่นเลยนะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดเนาะ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่เลขสามกับเลขห้านะครับ เลขสามกับเลขห้า สำหรับกาชาดนะครับ ผมก็จับให้เซไอจับให้แค่สามชุดเนาะก็จับแค่ตัวเน้นนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นท่านก็สามารถจับเองได้เนาะเพราะว่าตัวประกบอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาจับกันนะครับ เจาะกันที่ ตัวแรกนะครับสามสี่ สามห้า แล้วก็สามหก กับจับให้สามชุดส่วนท่านที่ชอบเลขห้านะครับก็จับได้ที่ห้าสี่ห้าห้าแล้วก็ห้าหกนะครับก็ระวังเบิร์นห้าห้าด้วยเนาะ ส่วนสามตัว นะครับสามตัวผมก็จับให้สองชุดนะครับก็จะเป็น แปดสามห้า แล้วก็ แปดสามหก กับแปดสามห้ากับแปดสามหก เลขเด่นนะครับก็เน้นวิ่งโลดนะครับก็เน้นในที่สามนะครับ ก็ จับไปสองชุดเนาะเน้นที่เห็นเห็นก็มี สามห้ากับสามหกนะครับ สามตัวก็ตามนี้เลยนะครับสองชุด กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์นะครับซึ่งดาวโจนส์ก็ออก เที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ แต่ผมลงให้วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบมันก็เป็นของกาชาดนะครับ ส่วนก็แล้วก็ต่อจากดาวเอต่อไปก็เป็นดาวโจนส์เลยนะครับสำหรับแนวทางของผม นะครับ เป็นดาวโจนส์ vip นะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาที เรามาดูเลขเด่นนะครับ เลขเด่น <coughs> เลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับสามนะครับ ก็เน้นในที่เลขเจ็ด เน้นในที่เลขเจ็ดก็เจาะให้สี่ สี่ชุดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสอง เลขสามก็จะเป็นสามห้านะครับ แล้วก็สามสอง ก็ขอเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็นเจ็ดสามนะครับเอาตัวประกบด้วยตัวหนึ่งนะครับเจ็ดสามคือเลขเด่นมาด้วยกัน กับ แนวทางดาวโจนส์นะครับ เป็นดาวโจนส์ vip นะครับออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบ ผลออกนะครับ ก็เน้นที่เลขเจ็ดเนาะนะครับ ส่วนสามตัวสามตัวผมจับให้ สองชุดนะครับก็จะเป็น สองเจ็ดห้า กับ สอง เจ็ดสาม สองเจ็ดห้ากับสองเจ็ดสามนะครับสามตัวนะครับก็เน้นในที่เจ็ดเนาะเจ็ดก็มีอยู่แค่สามชุดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม สามตัวก็ตามนี้เลยนะครับส่วนท่านใดที่เล่นเลขสามผมก็ จับติดให้อยู่สองชุดนะครับก็คือสามห้ากับสามสอง ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบ เดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้านะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ